สวัสดีค่ะ อันนี้คลิปวิดีโอนะคะ ครูทำย้อนหลังไว้สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ตามชั่วโมงตามคาบนะคะ ลูกไม่ต้องกลัวนะคะ คนไหนที่ไม่เรียนไม่สะดวกจริงๆในการเรียนครูก็จะมีคลิปวิดีโอไว้แบบนี้ทุกวันนะคะ ให้ลูกทำงานย้อนหลังเพื่อนนะคะ วันนี้การงานอาชีพของเพื่อนๆนะคะที่เรียนไปนะคะ ก็คือในเรื่องของอทบทวนการจัดเก็บรองเท้าจากหนังสือหน้าสิบนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเพื่อฝึกปฏิบัติเหมือนเดิมครั้งก่อนเราฝึกฝึกทบทวนเกี่ยวกับการจัดเก็บเสื้อผ้าจำได้ไหมคะตู้เสื้อผ้าคราวนี้เราจะมาทบทวนการจัดเก็บรองเท้าเพื่อฝึกปฏิบัติเหมือนเดิมนะอย่าลืมนะคะ ครั้งก่อนมีคนส่งมาน้อยมากนะคะครูเช็คแล้วพยายามทำนะลูกเพราะครูต้องเอาคะแนนแล้วก็คะแนนส่งทางฝ่ายวิชาการอย่าลืมนะคะอ่าเราไปทบทวนกันเลยค่ะวันนี้การจัดรองเท้านะดูไปพร้อมๆกับครูหน้าสิบนะคะหนังสือการงานอันที่หนึ่งก็คือการเช็ดทำความสะอาดและจัดรองเท้าไว้เป็นคู่เดียวกันก่อนบางทีรองเท้ามันวางสเปะสปะไม่วางไม่เป็นคู่ทำความสะอาดแล้วก็วางเป็นคู่ให้เรียบร้อยนะคะอันที่สองก็คืออันไหนที่มีกล่องก็คือนำรองเท้าใส่กล่องนะคะถ้ามีกล่องแต่ถ้าไม่มีกล่องก็วางไว้ก่อนนะคะก็คือวางเป็นคู่ๆแล้วใส่กล่องให้เรียบร้อยถ้ามีกล่องนะคะต่อไปสามอ่าเมื่อนำรองเท้านะคะวางบนชั้นวางรองเท้าโดยแยกประเภทว่ารองเท้าของแม่รองเท้าของพ่ออยู่ชั้นไหนรองเท้าของแม่อยู่ชั้นไหนรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะรองเท้าที่ใช้บ่อยจะอยู่รองเท้าอยู่ชั้นไหนให้อ่าหยิบใช้ได้สะดวกนะคะอันนั้นคือการจัดวางรองเท้าอย่าลืมนะคะลูกวันนี้เราแค่ทบทวนนะคะเราแค่ทบทวนเรื่องของจัดเก็บวางรองเท้านะคะหลังจากคลิปวันนี้ไม่มีการเขียนบางคนโอ้ยเรียนจบเนี่ยต้องเขียนทุกวิชาเลยใช่ไหมของครูออยไม่ได้เขียนนะคะวันนี้เพื่อนตอนที่เรียนตอนกลางวันกับครูก็ไม่ได้เขียนนะคะเมื่อจบการเรียนการสอนเนี่ยครูก็ให้ลูกอ่ะจัดนะคะรองเท้าส่งรูปลงไลน์เพื่อให้ครูออยลงคะแนนทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆหรือจะเป็นรูปก็ได้บางคนบอกไม่ไม่ถนัดทำคลิปเอาลงเป็นรูปกันก็ได้นะคะครูจะได้รู้ว่าใครฝึกปฏิบัติแล้วบ้างนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะแต่ลูกว่างเมื่อไหร่อย่าลืมไปเรียนออนไลน์กับเพื่อนๆกันนะคะเพราะเราจะได้เจอเพื่อนๆแล้วก็ได้ซักถามกันและได้เจอหน้าคุณครูด้วยนะคะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ